สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้เราก็มาชมคลิปของน้องขวัญพระบ้านนะคะ เราพบกันใน อี พี ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะคะ ในช่วงสายๆแบบนี้นะคะ น้องขวัญก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ให้พี่ๆลองเปิดใจเข้ามาชมเข้ามาฟังคลิปของน้องขวัญพระบ้านดูก่อนนะคะ ร้านของเรานะคะเป็นพระบ้านนะคะ ราคาหลักร้อย บางเหรียญน้องทราบที่มาบางเหรียญน้องไม่ทราบที่มานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ฝากลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะ น้องเน้นย้ำมาโดยตลอดนะคะ ลูกค้าไม่ต้องรีบนะคะ ไม่ต้องใจร้อน ดูไปเรื่อยๆ ชมไปเรื่อยๆนะคะ เลือกเอาให้ชอบ ดูเอาให้ใช่ เลือกเอาให้ถูกใจนะคะ สำหรับลูกค้าใหม่ที่เปิดใจเข้ามาในวันนี้นะคะ พี่อย่าลืมสิ่งแรกเลยนะคะ กดติดตามช่องของน้องขวัญพาบ้านไว้นะคะ และกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กับแม่ค้าตัวน้อยๆคนนี้ด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์โทรน้องได้แปะไว้ให้ที่หน้าจอนะคะ คือ ศูนย์ แปด หก หก เจ็ด เก้า ห้า หก สี่ สี่ นะคะ หรือพี่ๆสามารถทัก ไอ ดี ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะคะ ขณะชมคลิปเหรียญไหนรายการไหนภาพไม่ชัดเจนนะคะ ลูกค้าลังเลใจตัดสินใจไม่ได้ขอภาพเพิ่มเติมก็เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ คือ ศูนย์ แปด หก หก เจ็ด เก้า ห้า หก สี่ สี่ นะคะ ร้านของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ คุณลูกค้า เก็บเงินปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ แต่หากลูกค้าท่านใดสะดวกโอนนะคะ รายการโอนน้องส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกเลยนะคะ คุณลูกค้า และที่สำคัญนะคะ น้องเน้นย้ำทุก อี พี นะคะ ฝากลูกค้าที่เข้ามานะคะ เลือกเอาให้ชอบ ดูเอาให้ใช่ เลือกเอาให้ถูกใจนะคะ หากลังเลใจเหรียญไหนนะคะ พี่สามารถปล่อยผ่านได้ก่อนนะคะ แต่ถ้ามั่นใจนะคะ สายตรงโทรหาน้องปิดได้เลยนะคะ เพียงแค่แจ้ง อี พี และก็ลำดับเหรียญนะคะ หากลูกค้าต้องการปิดเนาะ แจ้ง อี พี และลำดับเหรียญนะคะ และวันนี้น้องมีพระบ้านนะคะ มีมา สามสิบแปด รายการนะคะ มีมา สามสิบแปด รายการ ราคาเป็นกันเอง ราคาแบ่งปันแน่นอนนะคะ เราก็ไปที่รายการแรกเลยค่ะ ขออนุญาตปรับกล้องนะคะ คุณลูกค้า ปรับกล้องนิดนึง ลูกค้าอย่าลืมนะคะ เข้ามาแล้วพี่กดติดตามช่องของน้องขวัญพระบ้านไว้นะคะ รายการแรกนี่นะคะ รายการแรกเป็นรูปหล่อกันหาชารีนะคะ เป็นหล่อกันหาชารีเลี่ยมใส่กรอบแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมใส่กรอบรวมแบบนี้นะคะ พร้อมขึ้นคอพร้อมใช้แบบนี้นะคะ รายการแรก สามร้อย สามร้อยนะคะ รายการที่สองนะคะ รายการที่สองเป็นเหรียญหล่อนางกวักนะคะ เป็นเหรียญหล่อนางกวักนะคะ ออกวัดชีปะขาวนะคะ นี่ เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ นี่ สวยๆคลาสสิกนะคะ นานๆเจอแบบนี้ นี่นะคะ เป็นหล่อแม่นางกวักนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ นานๆเจอ รายการที่สองนะคะ รายการที่สองก็สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลยนะคะ ลูกค้า เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย ลูกค้าที่เข้ามานะคะ ไม่ต้องใจร้อนนะคะ ดูไปเรื่อยๆ ชมไปเรื่อยๆ เลือกเอาให้ใช่ ดูเอาให้ถูกใจนะคะ คุณลูกค้า รายการที่สาม สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่เป็นรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลยนะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย ใต้ฐานนะคะ รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้าเป็นหล่อพระพรหมยานนะคะ หรือหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะคะ หลวงปู่ฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะ หลวงพ่อจะไปอย่างเดียวเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลยค่ะ รายการนี้ก็สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่หกนะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นตะกรุดนะคะ เป็นตะกรุดนะคะ น้องเห็นคน คน คนแก่ๆ คนพี่ผู้ชายนะคะ บางคนนะคะ เขา เขาจะมัดคาดเอวนะคะ นี่ เป็นตะกรุดแบบนี้นะคะ แต่น้องไม่ทราบนะคะ ว่าออกจากวัดไหน เป็นตะกรุดหกดอก เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เป็นตะกรุดหกดอกนะคะ นี่มีการลงรอยอักขระแบบนี้นะคะ รายการนี้ อ่า สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบนะคะ ตะกรุดน้องขอ สี่ร้อยห้าสิบ รายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดเป็นพระรอดนะคะ เป็นพระรอดองค์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระรอดพระพงษ์ลำพูนนะคะ เป็นพระกุองค์ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เลี่ยมใส่กรอบสวยคลาสสิกมากนะคะ องค์ใหญ่มากนะคะ รายการนี้ มีขนาดอยู่ที่เจ็ดเซนนะคะ มีขนาดอยู่ที่เจ็ดเซน องค์ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้นะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยนะคะ นี่ รายการนี้สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบนะคะ รายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดเป็นหล่อนะคะ เป็นเหรียญหล่อใบพุทราหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเหรียญหล่อใบพุทราหลวงพ่อเงินนะคะ ออกวัดห้วยเขน ด้านหลังค่ะ เก่าๆเดิมๆนะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย แต่ยังคงความสวยนะคะ เก่าเดิมสวยดีแบบนี้นะคะ รายการที่แปดนะคะ สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองสวยๆแบบนี้เลย เป็นรุ่นรวยเจริญสุขนะคะ นี่ด้านหลัง สวยมากนะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยเนื้อกระไหล่ทองนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้ สี่ร้อยห้าสิบนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเป็นพระสุโขทัยธรรมราชานะคะ เป็นพระสุโขทัยธรรมราชานะคะ ออกวัดราชสามัคคี ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นยันห้าแบบนี้นะคะ นี่ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลยนะคะ หากลูกค้าถูกใจเหรียญไหนรายการไหนนะคะ สามารถสายตรงโทรมาที่ ศูนย์ แปด หก หก เจ็ด เก้า ห้า หก สี่ สี่ นะคะ หากลังเลใจนะคะ ไม่แน่ใจขอภาพเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มเติมการตัดสินใจได้นะคะ รายการนี้ สามร้อย สามร้อย นะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังมีร่องรอยผ่านการใช้งานแน่นอนนะคะ เป็นเหรียญพระราชทานนะคะ อ่ากฐินนี่ เป็นเหรียญกฐินพระราชทานกรมวิทยาศาสตร์ทหารบกนะคะ หลวงปู่ดุลนะคะ เนื้อหารายละเอียดชัดๆแบบนี้นะคะ รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองเป็นเหรียญพระพรหมปัญญานะคะ หรือหลวงปู่ดู่วัดสแก ด้านหลังค่ะ พระพรหมปัญญานะคะ หรือหลวงปู่ดู่นะคะนี่ รายการนี้ก็สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ ใต้ฐานมีโค้ดชัดเจนนะคะ ใต้ฐานนี่ ใต้ฐานต่อโค้ดชัดเจนนะคะ เจ็ดเก้าเจ็ดนะคะ เป็นหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย รายการนี้ก็สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่เป็นเหรียญพระพุทธไตรรัตนนายกนะคะ หรือหลวงพ่อโต เป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะคะ ออกวัดพนัญเชิง รายการนี้สามร้อยห้าสิบ รายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะคะ ด้านหลังค่ะ ออกวัดบูรพารามนะคะ สร้างในปีสองห้าหนึ่งเก้ารายการนี้สามร้อย สามร้อยนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกเป็นพระกุท่ากระดานนะคะ รายการนี้สามร้อยนะคะ สามร้อย หากลูกค้านะคะต้องการปิดนะคะ แจ้ง อี พี และลำดับเหรียญนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระปิดตาพิมพ์หกเหลี่ยมนะคะ เป็นพระปิดตาพิมพ์หกเหลี่ยมนะคะ เรียมใส่กรอบให้เรียบร้อยพร้อมใช้แบบนี้เลย นี่พี่ดูผิวนะคะ ดูผิวดูเนื้อนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ คลาสสิกดีนะคะ เหรียญนี้นานๆเจอเนาะ พระปิดตาทรงนี้นานๆเจอนะคะ พระปิดตาหกเหลี่ยม รายการนี้ สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดเป็นแพะหลวงพ่ออ่ำนะคะ เป็นแพะหลวงพ่ออ่ำนะคะเลี่ยมใส่กรอบแบบนี้เลยพร้อมใช้แบบนี้นะคะรายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้าเป็นเหรียญหยดน้ำนะคะเป็นเหรียญหยดน้ำนะคะนี่เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลยนะคะ แต่น้องไม่ทราบนะคะว่าออกจากวัดไหนเนาะ แต่สวยนะคะสวยใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อยแบบนี้เลย สวยนะคะรูปทรงสวยมาก รายการนี้สามร้อย สามร้อยนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเป็นสมเด็จม้วนนะคะนี่เนื้อหารายละเอียดแบบนี้นะคะเป็นสมเด็จม้วนนะคะเลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยพร้อมใช้แบบนี้เลย สวยๆคลาสสิกดีนะคะนี่ ดูผิวดูเนื้อนะคะดูผิวดูเนื้อ สมเด็จม้วนสวยคลาสสิกแบบนี้นะคะสามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ หลวงพ่อพรหมนะคะเป็นเหรียญที่ระลึกฉลองมณฑปนะคะ นี่ด้านหลัง รายการนี้นะคะสี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสองเป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะเก่าๆเดิมๆสวยดีแบบนี้นี่ สวยนะคะ ด้านหลังค่ะ สร้างในปีสองสี่หกเจ็ดนะคะ รายการนี้ สามร้อยห้าสิบนะคะสามร้อยห้าสิบ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อทองแดงนะคะ หลวงพ่อทองแดงนะคะ ด้านหลังค่ะ รายการนี้สามร้อย สามร้อยนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะเป็นหล่อโบราณแบบนี้นะคะแต่น้องไม่ทราบนะว่าเป็น ออกจากวัดไหนนะคะหรือหลวงพ่ออะไรเนาะเป็นหล่อโบราณนะคะนี่หล่อโบราณเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะท่านใดชื่นชมชื่นชอบพระเก่านะคะ รายการนี้สามร้อย สามร้อยนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย หลวงพ่อเดิมนะคะ หรือพระครูเดิม เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่ ยี่สิบหก นะคะ รายการที่ ยี่สิบหก เป็นหน้ากากเสือนะคะ หน้ากากเสือหลวงหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะ เป็นหน้ากากเสือของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะ รายการนี้ สามร้อย สามร้อยนะคะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินออกวัดดอนยายหอมนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ ออกวัดดอนยายหอม รายการนี้ สี่ร้อย นะคะ สี่ร้อย รายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด เป็นเหรียญหลวงพ่อเต๋นะคะ เรียมใส่กรอบพลาสติกให้หนาๆสวยๆคลาสสิกแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นพระลีลานะคะ ด้านหลังเป็นพระลีลา เลี่ยมเก็บห่วงเดิมไว้ให้ด้วยนะคะนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อเต๋นะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย รายการนี้ สี่ร้อย สี่ร้อย นะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้า เป็นพระนาคปกเนื้อดินนะคะ เป็นพระนาคปกเนื้อดินนะคะ เรียมใส่ตลับให้เรียบร้อยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เรียมใส่ตลับให้สวยๆแบบนี้เลยนี่ ลูกค้าดูผิวดูเนื้อนะคะ เป็นพระนาคปกเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เก่าเดิมสวยดีแบบนี้เลย พร้อมขึ้นคอพร้อมใช้เลยนะคะ รายการนี้ สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ นะคะ รายการที่ สามสิบ นะคะ รายการที่ สามสิบ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ออกวัดเชิงเลนนะคะ ด้านหลังค่ะ หลวงปู่ไข่ออกวัดเชิงเลนนะคะ เรียมใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อยนะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อยพร้อมใช้แบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ รายการนี้ สี่ร้อย สี่ร้อย นะคะ รายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ รายการที่ สามสิบเอ็ด เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อศรีสวรรค์นะคะ เรียมใส่กรอบพลาสติกให้แบบนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลยนะคะ ที่เป็นจุดจุดจุดขาวๆนะคะ เวลาน้องลงกล้องนั่นเป็นเกิดจากพลาสติกนะคะ รายการนี้สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสองเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะ เป็นเนื้อทองแดงแบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ เรียมใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นพระคำข้าวนะคะ ของหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะคะ ออกวัดท่าซุงนะคะนี่ สวยๆคลาสสิกแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่ฤาษีลิงดำนะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยรายการนี้ห้าร้อย น้องขอห้าร้อยเท่านั้นนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบสี่เป็นขุนแผนพายคู่นะคะ เรียมใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ เป็นขุนแผนพายคู่ รายการนี้ก็สี่ร้อย วันนี้น้องมาแบ่งปันราคาถูกมากนะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ รายการที่สามสิบห้าเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เรียมใส่ตลับให้สวยๆแมทๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิม เรียมใส่กรอบให้สวยแมทแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้หกร้อย หกร้อยนะคะ ลูกค้า รายการที่สามสิบห้านะคะ รายการที่สามสิบห้าเป็นพระเนื้อดินนะคะ สวยๆคลาสสิกแบบนี้เลย สวยๆคลาสสิกแบบนี้เลย ใส่กรอบให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ มีการลงลงรักปิดทองแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่สามสิบหก รายการที่สามสิบเจ็ดนี่ รายการที่สามสิบเจ็ดเป็นพระพิมพ์วันทานะคะ ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ เป็นพระพิมพ์วันทาของหลวงปู่โต๊ะนะคะ ออกวัดประดู่ฉิมพี เป็นเนื้อดินนะคะนี่เป็นเนื้อดิน เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย รายการนี้สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบนะคะ และรายการสุดท้ายนะคะ รายการสุดท้ายรายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองสวยๆคลาสสิกแบบนี้เลย เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ พระร่วงรางปืนเนื้อทองเหลืองนะคะ สวยๆคลาสสิกแบบนี้เลย นี่ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลยนะคะ รายการนี้น้องขอห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ คุณลูกค้า สำหรับวันนี้นะคะ ร้านน้องขวัญพระบ้านนะคะ ก็มีพระบ้านๆมาแนะนำทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ สามสิบแปด รายการเนาะ วันนี้น้องมีมา สามสิบแปด รายการนะคะ มีมาแบ่งปันนะคะ ราคาเป็นกันเอง ลูกค้าที่เข้ามาชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กับแม่ค้าคนนี้ด้วยนะคะ หากถูกใจเหรียญไหนรายการไหนสามารถสายตรงโทรหาน้องได้เลยนะคะ ติดขัดอะไร ชอบเหรียญไหนแล้วว่าติดขัดอะไรโทรมาเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ สำหรับวันนี้น้องขวัญต้องฝากร้านเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมเข้ามาอุดหนุนเข้ามาเอ็นดูน้องกันเยอะๆนะคะ และพบกันใหม่ อี พี ถัดไปในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้น้องขวัญต้องลาแต่เพียงเท่านี้ ขอให้พี่ๆทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆรวยๆทุกๆท่านเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ